แม่ไม่ได้พูดแม่
วันอังคาร
ผมบอกว่าสอบ
ก็สอบเสร็จ
ก็สอบไง
ก็สอบเสร็จแล้ว
ไอ้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดอยู่ไหนอะแม่ ค่ะอันนี้ก็คือได้แนวความคิดเราดูมาจาก
ผลงานของสีโปสเตอร์ในทำเหมือนอาหารจริงเหมือนจริงใช่ไหม
อ๋อค่ะก็คือผลงานชิ้นนี้ก็คือให้เด็กๆอะค่ะวาดระบายสีโปสเตอร์ลงบนจานกระดาษ
ครับ ครับผม
ก็คือ ทุกอย่างทุกชิ้นเนี่ยคือให้เด็กเลือกภาพเองทั้งหมด ค่ะเลือกภาพเองจินตนาการเองเลยใครอยากทานอะไรกินอะไรแล้วก็ให้เลือกแล้วก็เอามาลง
อืม
ในกระดาษจานกระดาษทำจานกระดาษธรรมดาให้มีคุณค่ามากขึ้น
อืม อืม
เราได้แนวความคิดมาจากแบบการดูเพจต่างๆ
ครับ
ของต่างประเทศของในเมืองไทยอะไรเงี้ยจะดูเพจต่างๆแล้วก็เห็นฝีมือของเด็กเราสามารถทำได้ออกมาแบบดีค่ะก็เลยเอามาทำลงใน
อืม คิดว่าความสามารถของเด็กเป็นไงบ้างครับ
ดีมากเลยค่ะแล้วก็เขามีพัฒนาการมาเรื่อยๆค่ะจาก
อืม
เด็กไม่ได้เก่งตั้งแต่แรกนะคะแต่เด็กอะขยันแล้วฝึกซ้อมตลอดวาดตลอดก็เลยทำให้เด็กมีพัฒนาการที่ดีขึ้นค่ะ
อืม รู้สึกยังไงบ้างที่ชาวเน็ตเอาไปแชร์แล้วแบบมีเสียงตอบรับอย่างดีครับรู้สึกไงบ้างครับ
ภูมิใจมากค่ะ
อืม
เรา อยากให้ทุกคนนะคะที่แบบว่า ไม่ค่อยแบบชอบศิลปะแต่แบบคิดว่าตัวเองทำไม่ได้จริงๆแล้วทำได้แล้วก็เราไม่ได้อยู่ดีมาประสบผลสำเร็จนะคะเราทำกันมาเยอะมากที่เข้าไปดูในเพจเราแบบ วาดจากแบบไม่ค่อยดีพัฒนามาเรื่อยๆจนเด็กเก่งขึ้นนะคะ
อืม อืมแล้วเราจะมีการต่อยอดยังไงบ้างครับกับการเรียนการสอนให้ต่อไปของนักเรียนนะครับ
เราก็จะดูความสามารถเขาแล้วพัฒนา ฝีมือของเขาเนี่ยค่ะว่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้ไหมเราก็จะทำผลงานที่แบบดีๆต่อไปอะค่ะเพื่อให้แบบต่อยอดไปเรื่อยๆในสิ่งที่เขาชอบแล้วก็สนับสนุนเต็มที่ค่ะเพราะเด็กห้องนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเป็นเด็กสายศิลปะเลยโดยตรง
ครับผม อืม
ก็คือแบบเลือกที่จะมาเรียนวิชาศิลปะแล้วก็ มีบางคนก็อาจจะไม่ค่อยมีฝีมือหรืออะไรเงี้ยก็
ครับ แล้วก็พัฒนาไป
พัฒนาไปเรื่อยๆใช่ค่ะ